อนุบาลสามนะครับ ไปแล้ว โอ้ ไปแล้ว โอ้ เป่าเปาดี เรามีนักวอลเลย์บอลอาชีพครับ ท่านลองคาดเดา ความพิเศษของเขาคือจัดว่าเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่ หน้าตาดีที่สุดคนหนึ่งในวงการกีฬาบ้านเรา นึกถึงใครครับ
รัศมีแขครับ
ทำไมทำไมคิดถึงพี่รัศมีแข
เขาก็มืออาชีพไหม
อ๋อมืออาชีพครับ
เขาเขาเล่นเล่นวอลเลย์บอลอาชีพนะ
ใช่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 
อ่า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 
รัศมีแขทำไมอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ ผมชอบน้องกิฟกิฟที่เขาติดกิฟเยอะๆชื่ออะไรนะที่ติดกิฟเยอะๆ
อ๋อครับ น้องกิฟ
เออน้องกิฟ ใช่ป่ะ ก็ติดกิฟเยอะๆ
ผมไม่รู้
แม่แล้วติดกิฟเยอะชื่อกิฟด้วย
ไม่น่าจะต้องลืมนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เออถ้าผูกโบก็น้องโบอะไรอย่างงี้เออ
ผมเปิดตัวเลยนะ
เออเปิดตัวอะไรนึก
อ่ะ
ปัจจุบัน
ชื่อไม่ออกอ่ะ
เล่นวอลเลย์บอลอาชีพ สโมสรไดมอนด์ฟู้ดครับขอเชิญพบกับ
ไหนหน้าน้องอ๋ออ่ะ
พี่รัศมี
เฮ้ยเอ้าหอยไทยถูกเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณ
พี่หอยอีกแล้ว
ย้าย
มาก
พี่ป๋องสวัสดี
ไปดิ
แกสวัสด
ครูเขาสวัสดีพี่อ๋อยสีวัสดีค่ะ
ใครลูก
พี่รัศมีแขค่ะ
โอ้โห
อยากสัมผัสพลังพี่แขมลูกสวมกอดหน่อยไหม
ไม่รู้บทจะหักมุม
สวัสดีค่ะลูกค่ะ
โอ
โอ้เล่น
้
หอย
วอลเลย์บอลเนี่ยเก่งมาก
แข็งใจ
เป้าหมายอยู่ตรงนี้ลูก ต้อง under บอลให้เข้าห่วง
ครับพี่ซุป
หนูประจำฝั่งนี้ลูกมาท่านผู้การครับภารกิจนี้ลองทายเล่นๆว่าพี่แขกับน้องเป่าเปาจะใช้โอกาสกี่ครั้งในการส่งบอลเข้าที่ห่วงโอกาสกี่ครั้งครับทายถูกผมมีรางวัลมอบให้ทีมงานครับขอรางวัลครับ
อุ้ย
โอ้ย
เออเดี๋ยวต้องต้องอธิบายต้องอธิบาย ผมมีรางวัลครับพี่แขคือคืออะไรนี่คืออะไร
ค่ะ อ๋อเป็น
อธิบายก่อน
ผลิตภัณฑ์ครับของแขเองก็จะเป็น
ครับครับ
บ๊วยสามรสบ๊วยดำแล้วก็มะขามมะขามสามรสแล้วก็มะขามบ๊วย
นี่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 
โอ
ครับ
นี่เราให้เซ้ตนี้เลยเซตนี้เลยเซต
ย
ค่ะ
ใหญ่เลยใครใครทายถูกนะครับเราให้เลยผมตั้งตรงนี้ก่อน
เปรี้ยวปาก
อ่า
ยั่วกรรมการก่อนตั้งตรงนี้ก่อนกี่ครั้งกี่ครั้งโอกาสผมเปิดกว้างเลยหนึ่งถึงห้าคิดว่ากี่ครั้ง
จ้า
ให้ครูก่อน
ครูขอ สามครั้งอ่ะ
ครูว่าสามครั้ง
ค่ะ
พี่ป๋องพี่หอยครับกี่ครั้งครับ
ผมสองอ่ะ
พี่ป๋องว่าสองพี่หอยครับ
สิบหก
ครั้ง สิบหกครั้งเออเป่าเป่าสิบหกครั้งไหวไหมลูก ไหวครับลองดูนะครับกี่ครั้งครับ
ครับ
โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
อ่า
ได้
มาครับ รอสัญญาณนะครับ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
ได้เลยได้เลยดีเลยอ่ะ
สี่แม่นเนาะ
ห้าลูกต่อไปเข้าห่วงนะลูก ไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยชนขอบแม่มันชนขอบห่วงครับ
นิดเดียวชนด้วยอ่ะ
มันชนขอบห่วงครับ
อีกนิดเดียวลูก
มาสิ
ชนขอบบนน่ะ
อ่ามาครับ
นิดเดียว
โอกาสครั้งที่สองนะครับ เริ่มครับ
ไป ครับ
หนึ่ง
ดี
สอง สาม สี่ ห้า
ครับ
เอาห่วงนะลูกไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
อีกนิดเดียว
โอ้
ชนขอบ
อีกนิดเดียวลูก
โอ้โหชนขอบห่วงชนขอบห่วงครับ
นิดเดียวเองอ่ะ
นิดเดียวครับเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับพี่ป๋องไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วครับ
ภูมิพอครั้งที่สามนะครับ
ไปที่สามค่ะ
พร้อม ใช่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีเดียวครับห้า
เตรียมตัวค่ะ
เอาห่วงนะลูกไปแล้ว
ไปเลยลูก
โอ้ยทีได้ทีได้
ขอบคุณมากไม่ได้ดีใจกับเป่าเปานะคะครูอย่าลืมมาลงไอจีนะคะ
ค่ะถ่ายตอนนี้กินตอนนี้
พี่ครับผมยังมีโอกาสให้พี่สองคน
เฮ้ย
โจทย์พิเศษเลยเดี๋ยวพี่แขกับเป่าเปาทีมเดียวกัน
ครับ
ได้ครับ
ใครได้สามแต้มก่อนชนะแต่ทีมพี่นะ
จ้า
พี่หอยหรือพี่ป๋องใครทำคะแนนได้ผมมีขนมปังฟาร์มเฮาส์
ครับ ดี
ครับ
มีบ๊วยพี่แข
จ้า
รองเท้านักเรียน เอส เอส ให้พี่สองคนพี่ฝั่งนี้ครับพี่แขครับรบกวนฝั่งนี้ครับ
ครับผม
โอ้โหพี่
แมตช์มิตรภาพครับสามแต้มจบเลย
ครับ
ได้
ฝ่ายนี้นะครับสัมผัสบอลได้คราวละหนึ่งครั้งนะครับส่วนฝ่ายนี้นะครับ
เท่าไหร่ก็ได้
ครับ
กี่ครั้งก็ได้พี่จะเลี้ยงเลี้ยงยังไงก็ได้
สามลูกเหมือนเดิมหนึ่งสองเล่นปกติ
นะครับ ใครได้แต้มนะครับใครทำแต้มได้
ครับ
ได้ของตามที่ผมบอกพร้อมนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้เสิร์ฟนะครับพร้อมนะลูก
พลาดไม่ได้สิฮะ
มาครับ เสิร์ฟที่พี่หอย
เฮ้ยไอ้หอย
เฮ้ยมันได้
รับดีๆดิ
มันได้มันใช้หัวได้
แข่งมันเอาดีๆให้มันดีๆที่ตบได้เอามาอีกที
มันได้
หนึ่งศูนย์นะครับ
อ้าวนับเลยเหรอ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นับแล้วครับ
อะไรวะ
หนึ่งศูนย์นะครับ มาครับ
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย เสิร์ฟดี
สองศูนย์ครับ
ไล่หน้าเลย
ผมผมคิดว่าไม่รอดครับพี่ขาพี่ซุปรบกวนพี่แขพี่ช่วยฝั่งนั้นหน่อย
หรอ
เออต้องไปช่วยอ่ะ
ช่วยหน่อยดิ
ใครจะได้แต้มครับพี่ป๋องหรือพี่หอยครับนี่พี่แขมาช่วยนะลูกพี่แขช่วยฝั่งนั้นนะ สองศูนย์นะครับเป่าเปานำนะครับ ไปลูก
เฮ้ย
พี่หอย
มันไม่ทันละแขมาช่วยแขมาช่วย
เดี๋ยวก่อนขอเคลียร์ก่อน พี่หอย
แขมาช่วยไง
ไม่รู้ว่าช่วยแต่บอลเนี่ยมันมาตรงตัวเราเนี่ย
นี่ก็อยู่อยู่ตรงกลางคุณก็มาช่วยไง
แต่บอลมันมาตรงตัวขนาดนี้แล้ว
คุณก็รับสิ
เอาใหม่เอาใหม่เรา
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณจะไม่แตะให้นิดนึง
สามสามศูนย์สามศูนย์ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยผมว่าเราต้องมีการส่งรหัสหน่อยดีกว่าส่งรหัสส่งรหัสหน่อย
เอา คุณส่งรหัสส่งรหัสครับพี่ขุนขอบอลหน่อยขอบอล
หนูเองหนูเองหนูเอง
เอาใหม่นะเอาใหม่นะสามศูนย์นะ ไปต่อครับเสิร์ฟลูก
เยี่ยมเพื่อน
พี่ป๋อง
เยี่ยมเพื่อน
โอ้ โอ้ยเจ็บไปเจ็บไป
นี่ลูกอะไรเนี่ยที่ไล่มาสามหนึ่งครับไล่มาสามหนึ่งครับพี่ป๋องพี่หอยยังไม่ได้แต้มนะครับเมื่อกี้แต้มพี่แขนะครับสามหนึ่งเปลี่ยนเสิร์ฟครับฝั่งนี้เสิร์ฟลูก แต้มนี้จบเลยนะ
โอเคโอ
เอา
แต้มนี้จบเลยนะ
เคโอเค
โอเคอะ
หนึ่งสามมาครับ
ดีลูกดีลูก
ไป พี่หอย
ดีเพื่อน
พี่ปอน
ดีลูกเออ
ดีลูก
ไป
ไปพี่ปอนเฮ้ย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 เร็ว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 พี่หอย
ถอย ดีเพื่อนดีเพื่อน ดีเพื่อนดีเพื่อน ดีเพื่อน ไปรับเพื่อนรับเพื่อน ไม่เอามือเราเรา
คุณลุงคุณลุงมาไม่ทันไม่พยายามลุกแล้ว
เอาเป็นว่าดูทรงแล้วผมว่ากรรมการจะได้แต้มยาก
อ่า
แขพี่ว่าให้บวยเขาเถอะให้เขาเถอะให้เขาเถอะนะ
ได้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 
แบ่งกันแบ่งกัน
เขาเถอะเออ
ครับ
แบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีรางวัลให้พี่ทั้งหมดเลย
ครับ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ขนมปังฟาร์มเฮานะ
เฮ้ยเมื่อกี้สวยนะเมื่อกี้นี่นะ
รองเท้าด้วยเอสเอสนะให้พวกพี่
ดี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 
ไอ้เสียงเอาไปทำ
หมดเลยนะ
ครับผม
แมตช์
เอามาลงสามอย่าง
ครับ
มิตรภาพจบลงด้วยความงดงามครับนักกีฬาจับมือกันครับ พี่แขครับได้เห็นทักษะฝีมือของน้องเป่าเปารู้สึกยังไงบ้างครับ
เอาจริงๆแล้วตกใจฮะแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้เห็นน้องที่แบบว่ามีทักษะแล้วก็เบสิกดีมากอะไรเงี้ยครับครับก็เป่าเปาค่ะลูกอยากเป็นนักวอลเลย์บอลไหม
อยากค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ หนูจะต้องทำเลยก็คือขยันมากๆนะคะสองคืออดทนแล้วก็สามร่างกายนะคะถ้าบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาไม่เป็นไรแต่หนูต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะรักษาร่างกายนะลูกนะระมัดระวังจะเดินอะไรเนี่ยเพื่อ เก็บร่างกายเนี่ยเอาไว้ใช้ในการแข่งขันกีฬาเพราะฉะนั้นหนูต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะถ้าสามสิ่งนี้ปุ๊บทำได้เสร็จปุ๊บพี่เชื่อเลยว่า หนูเห็นภาพออนอุมาใช่ในในตัวน้องเขาอันนี้อันนี้ความรู้สึกของหนูเองนะคะ หนูดูพี่ออนอุมาเยอะๆนะแล้วหนูพี่ว่าหนูอ่ะคือ พี่ออนอุมาในเวอร์ชั่นต่อไป
และอยากจะบอกอะไรพี่แขลูกเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณที่มาช่วยหนูนะคะ
ยินดีครับขอบคุณมาก
พี่รัศมีแขครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
เจอกันพี่แข
ขอบคุณมาก
เจอกันจ้ะ
ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับนักกีฬาวอลเลย์บอลที่อายุน้อยที่สุดบนเวที Super Ten ทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้เราทึ่งอย่างหนึ่งคือท่าทางหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันเกินความอนุบาลมากแต่อย่างที่พี่รัศมีแขบอกทำสามอย่างนั้นให้ได้จะเป็นอะไรก็ได้ทำเพราะเรารักยังมีเวลาอีกเยอะแยะมากมายขอให้น้องโตขึ้นไปเป็นเด็กดีให้กับคุณแม่นะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาน้องเป่าเปามา Super Ten ก็คือว่าเขาอยากได้ของเล่นอุปกรณ์เครื่องครัวขายของครับ
อ
ทั้งสามท่านครับ
ืม ของแบบนี้เราเป็นเด็กผู้หญิงมันเป็นของที่ต้องมีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราทั้งสามคนก็เลยให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ค่ะ
เป่าเปาลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของหนู และความรักของหนูรวมถึงทักษะฝีมือของหนูเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลให้พี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ทราบแล้วพี่ๆเขาชื่นชมในเป่าเปามากนะลูกพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้เป่าเปาลูกเป่าเปาให้ไปมองด้านนั้นก่อนลูก แล้วก็เอามือปิดตาไว้ก่อนครับ พี่ๆทีมงานครับ ขอความฝันให้น้องเป่าเปาจากรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ครับ
ว้าย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้โห
ชุดใหญ่เลย
เป่าเปามือลงก่อนลูกแล้วก็หันมามองได้แล้วครับ นี่ครับ
โอ้
มาดูใกล้ๆลูก
เอายิ้มหวานเลย
นี่ใช่ไหมลูกอุปกรณ์เครื่องครัวขายของที่หนูอยากได้ มีทั้งหมดสามกล่องใหญ่เลยนะลูกเป่าเปาลูกไม่ใช่แค่นี้นะยังมีสิ่งนี้ด้วยนี่คืออะไรอะลูก
สนับ
สนับเข่าครับท่านผู้การครับดูที่เขาใส่อยู่สิครับ
โอ้โหผ่านการใช้งาน
คือ รู้เลยว่า
ซ้อมมาอย่าง
สมบุกสมบันมากแล้วก็สไลด์ตัวหลายครั้งเลยดังนั้นพี่ๆรองเท้านักเรียน
ครับ จ้า
เอส ซี เอส แถมสิ่งนี้ให้ลูกด้วยไม่ใช่แค่นี้นะลูกยังมีทุนการศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้ลูกจากพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส สองหมื่น บาทครับ เป่าเปามาดูตรงนี้ลูกทีเด็ดเนี่ยนี่คือรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ลายการ์ตูนใหม่สดใสมีรุ่น Magic Cat แมวน้อยแสนซนขี้เล่นทะเลนลูกรุ่น Baby Pop ที่หนูใส่อยู่เนี่ยลูกรุ่น Baby Pop ก็คือลายเด็กหญิงมีความสดใสร่าเริงนะครับแล้วก็นี่สำหรับเด็กผู้ชายเลยครับรุ่นไนโตรแมนหุ่นยนต์ทรงพลังชอบความท้าทายทั้งหมดนี้มอบให้ลูกใส่เล่นใส่เที่ยวใส่ไปโรงเรียนแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆจากรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ครับ เป่าเปาครับตรงนี้มีสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งลูก นี่คือ เหรียญที่ซูเปอร์เทนจัดทำขึ้นนะลูกนะเหรียญเนี่ยตั้งใจทำให้เด็กคนหนึ่งที่เขาค้นพบตัวเองว่าเขารักในกีฬาวอลเลย์บอลวันนี้เขาตั้งใจจะมุ่งหน้าสู่การเป็นทีมชาติเหรียญซูเปอร์เทนเหรียญนี้มอบให้เป่าเปานะลูกจากซูเปอร์เทนลูก ท่านการครับนี่คือ นักกีฬาวอลเลย์บอลอายุน้อยที่สุดบนเวทีซูเปอร์เทนครับน้องเป่าเปาครับ ขอบคุณที่มารายการนะลูก พวกเราครับอัจฉริยะพันจิ๋ววอลเลย์บอลของเราน้องเป่าเปาครับ
บ๊ายบายลูก เก่ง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 
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ